ครับก็คิดว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะติดตั้ง Node.js ลงเครื่องตัวเองพร้อมแล้วใช่ไหมถ้าพร้อมก็ไปกันเลยนะครับ Node.js เนี่ยถ้าเกิดจะให้พูดถึงที่มานิดนึงก็คือ Node.js เนี่ยจริงๆแล้วมันมีที่มาจากตัว Google Chrome Browser ที่เราใช้ใช้กันอยู่นั่นเองครับ Google Chrome Browser เนี่ยมี JavaScript Engine ที่ชื่อว่า วี แปด นะครับก็คือเป็นของ Google คือสมัยก่อนเนี่ยเบราว์เซอร์เนี่ยจะประมวลผล JavaScript ค่อนข้างช้ามาก จนในที่สุด Google ได้เปิด วี แปด JavaScript Engine ขึ้นมาใช้กับ Google Chrome ทำให้การประมวลผล JavaScript บนเบราว์เซอร์เร็วมาก แล้วก็ยัง Open Source ออกมาด้วย ก็เลยมีคนเอาตัว วี แปด JavaScript Engine นะครับ เอาออกมาจากเบราว์เซอร์มาใช้เป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์บ้าง แล้วก็เติมฟังก์ชันบางอย่างที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ต้องการใช้ไป ก็เลยเกิดมาเป็น Node.js ทำให้เราสามารถใช้ JavaScript บนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้ ดังนั้นถ้าจะพูดถึงข้อดีของตัว Node.js นะครับ ข้อแรกอย่างที่บอกไปเนื่องจากมันเป็น วี แปด แล้วก็สามารถประมวลผล JavaScript ได้อย่างรวดเร็ว ข้อสองคือที่บอกไปในวิดีโอก่อนว่าคราวนี้เราก็สามารถใช้ภาษา JavaScript ภาษาเดียว ทั้งฝั่ง Client ก็คือบนเบราว์เซอร์ และฝั่งเป็น Backend หรือฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเราได้ ไม่ต้องเป็น JavaScript กับ พี เอช พี JavaScript กับ .NET อะไรเป็นต้น ก็ใช้ JavaScript กับ JavaScript เลยนะครับ และสามก็คือเป็น non-blocking ไอ โอ นี่คือเป็นจุดขายของ Node.js เลยก็คือว่าปกติสมมติเวลาเราสั่งคำสั่งเปิดไฟล์เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นแบบ blocking blocking ไอ โอ นะครับก็คือ ไอ โอ คือ input output ไปขอเปิดไฟล์ ก็ต้องรอให้อ่านไฟล์ให้เสร็จก่อน แล้วค่อย return กลับมาถึงจะทำอย่างอื่นต่อได้ ก็คือมันบล็อกการทำงานเราไว้ non blocking ก็คือจะไม่บล็อกสั่งเปิดไฟล์ปุ๊บ ระหว่างนั้นเราทำอย่างอื่นต่อไปได้ พอมันเปิดไฟล์เรียบร้อยอ่านข้อมูลไฟล์เสร็จก็ค่อยกลับมาทำต่อ มันจะไม่ไม่บล็อกการทำงานของส่วนอื่นนะครับ ดังนั้นจุดเด่นของมันก็เหมาะกับการไปทำพวก real time application เช่นไปแชท real time กันสดๆ เป็นต้นนะครับ พูดถึงข้อดีผมก็บอกข้อเสียไว้ด้วยแล้วกัน ข้อเสียก็คือว่ามันเป็น single thread ก็คือมันจะใช้ ซี พี ยู เดียว แปลว่าอะไร ต่อให้มันแบบเป็น non blocking มีการแตก event แบ่ง event ไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมา แต่ว่าเวลามันใช้งานเนี่ย ต่อให้ ซี พี ยู เรามีหลาย core ก็ตาม มันจะใช้แค่ core เดียวนะครับ ดังนั้นทำให้ utilization ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีปัญหาว่าไม่ค่อยเหมาะกับ ซี พี ยู intensive task นะครับ ซี พี ยู intensive intensive task แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเรามีสมมติมีฟังก์ชันที่แบบวนลูปนานๆทำงานหนักมากๆเนี่ย ต่อให้มันเป็น non blocking ไอ โอ แต่สุดท้ายเวลามันมาทำให้ตัวมันก็จะติดทำให้ตัวเนี้ยนานอยู่ดีนะครับ ดังนั้นเวลาการเขียน Node.js เราควรแตกเป็น task ที่การทำงานเล็กๆ ย่อยๆทำงานไม่ยาวมากนะครับ แล้วก็อันที่ สาม ก็เป็นปัญหาที่เรียกว่า callback hell ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูกันว่า callback ถ้าเกิดใครเคยเขียน JavaScript คงรู้จัก callback นะครับ คงเคยเห็นว่าที่พอเราสั่ง callback แล้วใน callback ก็ไปเรียก callback เรียก callback ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นชั้นๆไปเรื่อยทำให้โค้ดไม่ค่อยสวยนะครับ แต่จริงพวกนี้ก็มีวิธีแก้ เช่นปัญหาที่เป็น single thread เนี่ย ก็ยังสามารถแก้ด้วย cluster module นะครับ ที่ทำให้มันกระจายไปทำงานหลาย core ได้ เรื่อง callback hell เนี่ย ก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น promise ที่มาช่วยแก้ไขได้ แต่ว่าในในเนื้อหาวิชานี้เราจะยังไม่ลงลึกถึงขนาดนั้น เพราะว่านี้เป็นแค่เพียง introduction นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็เอา keyword นี้ไปลอง search หาต่อได้นะครับ คราวนี้พอพูดถึงเรื่อง callback ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบ event driven ซะหน่อย ก็เป็นการทบทวนนะครับ หลายคนอาจจะเคยรู้อยู่แล้ว ก็ลองฟังดูทีหนึ่งการเขียนแบบ event driven อย่างที่บอกไป สมมติเราเขียนโปรแกรมเปิดไฟล์ใช่ไหมครับ ก็เรียกว่าเป็นแบบ ถ้าแบบที่เมื่อกี้เป็น non blocking ไอ โอ ใช่ไหมครับ อันนี้จะยกตัวอย่างที่เป็นแบบ blocking ให้ดูก่อน blocking คือเขียนไปแล้วมันต้องไปรอ เรียกว่าเป็นแบบเรียกว่า synchronous ก็ได้ synchronous ก็คือเหมือนต้องไปทำตามตามลำดับ เป็นต้นก็คือมันต้อง sync กันตลอดเวลาทำอันนู้นเสร็จถึงค่อยมาทำอันนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างจากโค้ดนี้โค้ดนี้ง่ายสองบรรทัดนะครับบรรทัดแรกไม่มีอะไรเขียนเป็นเหมือน require module ใช้ fs ย่อจาก file system ก็คือเหมือนเหมือนคล้ายๆ import library อะไรมาใช้ประมาณนั้นนะครับ แต่ในภาษาของทาง Node.js จะเรียกว่าเป็น module ก็คือเป็นการ require module fs มาใช้ แล้วเราก็สั่ง fs dot read file sync read file sync เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเปิดอ่านไฟล์ แต่เป็นเปิดอ่านไฟล์แบบเป็นแบบ blocking ก็คือรอให้อ่านเสร็จก่อนค่อย return ค่าออกมานะครับ เช่นอันนี้ผมมีไฟล์ hello dot text อยู่ ก็สั่งให้ไป read ซะ ได้ค่าอะไรออกมาเก็บไว้ใน data หลังจากนั้นผมก็สั่ง console dot log data dot toString ก็คือได้อะไรออกมาก็ print ออกมาก่อน หลังจากนั้นผมก็ค่อย console dot log do other things นะครับ หลังจากนั้นก็คือไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้ อาจจะไม่ใช่ console dot log อันนี้ก็ได้ นี่ก็สมมติให้ดูว่ามีการทำอย่างอื่นต่อเนื่องมา สิ่งที่มัน print ออกมาคือแน่นอนว่ามันต้องไปอ่านไฟล์ให้เสร็จก่อนเนี่ยถ้าเกิดไฟล์ยังไม่เสร็จ มันจะไปทำบรรทัด do other things ไม่ได้ครับ แล้วมันต้องอ่านให้เสร็จได้ค่า hello world ออกมา แล้วค่อยเอาออกมาใน console dot log print ออกมา หลังจากนั้นมันค่อยมาทำ do other things ต่อ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดไฟล์มีขนาดใหญ่มากๆ เราก็ต้องไปรอเสียเวลาในการอ่านไฟล์นานมาก ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยการทำงานถัดไปเราอาจจะไม่ได้สนใจหรอกว่าค่าในไฟล์เป็นอะไร เราจะอยากทำ other things อื่นๆ ระหว่างรออ่านไฟล์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ synchronous หรือแบบเป็นแบบ blocking ไอ โอ นะครับ จะไม่สามารถทำได้ต้องรอให้อ่านไฟล์ให้เสร็จก่อน ดังนั้นเราก็เลยมาดูแบบ asynchronous asynchronous แปลว่าอะไรก็คือแปลว่าการทำงานอาจจะไม่ได้เป็นไปตามลำดับก็ได้นะครับ ก็อันนี้โค้ดคล้ายๆเดิมนะครับ บรรทัดแรกก็คือใช้โมดูล fs เหมือนเดิมแต่นี้แทนที่จะเปลี่ยนคำสั่ง read file sync เนี่ยจะใช้คำสั่งแค่คำว่า read file ธรรมดา โดยรับ argument ตัวแรกก็คือชื่อไฟล์นะครับก็คือ hello dot text นั่นเอง หลังจากนั้น argument ตัวที่สองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น callback callback ก็คือเมื่ออ่านไฟล์เสร็จแล้วให้ทำอะไร แต่ว่าเมื่ออ่านไฟล์เสร็จแล้วให้ทำฟังก์ชันดังต่อไปนี้ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยจะมีค่า error ถ้าเกิดสมมติอ่านไฟล์ไม่สำเร็จจะมี error ออกมา แล้วก็ค่า data ก็คือค่าที่อ่านไฟล์ได้ content อะไรก็จะมาใส่ตัวแปร data นี้ เราก็ค่อยสั่งว่า console dot log data dot toString นะครับ หลังจากจบบรรทัด read file เราก็สั่ง console dot log do other things ทำอย่างอื่น แล้วก็ลองรันโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าลองรันดูจะเห็นว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย do other things เนี่ยมาก่อน hello world ได้ hello world คือค่าในไฟล์นะครับ ดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคำสั่งนี้มันไม่จำเป็นต้องรอให้อ่านไฟล์ให้เสร็จก่อน มันก็ไปสามารถทำ other things ทำอย่างอื่นก่อนได้เลยนะครับ แล้วพอเมื่อไหร่ที่มันอ่านไฟล์เสร็จ มันก็ค่อย return ค่าออกมา เข้าไปใน callback ที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ค่อยแสดงค่าออกมานะครับดังนั้นจะเห็นว่าเวลาเราอ่านไฟล์ไปมันก็ไม่เกิดการบล็อกขึ้น สามารถทำอย่างอื่นได้ก็เลยเรียกว่า non blocking I O หรือเรียกการทำงานแบบนี้ว่าเป็น asynchronous มันก็มีหลายชื่อนะ แล้วแต่ใครชอบ มันก็มีความต่างในนิยามนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมก็คล้ายๆกัน และการเขียนโปรแกรมแบบนี้ก็เรียกว่าการเขียนโปรแกรมแบบ event driven นั่นเอง แปลว่าอะไร event driven ขับเคลื่อนด้วย event ใช่ไหมครับ event ก็คือเหตุการณ์ใดๆก็ตาม เช่นเราว่าเราอ่านไฟล์ เมื่ออ่านไฟล์เสร็จ มันก็จะเกิด event บอกว่าอ่านไฟล์เสร็จแล้วนะเป็น event มา ให้เอา event เนี่ยไปไปสั่งงานอย่างอื่น ก็จะเห็นคล้ายๆคำสั่ง read file เราพอเกิด event ว่าอ่านไฟล์เสร็จมันถึงค่อยมาทำ callback function นั่นเอง ก็คือ callback function ของเราถูกขับเคลื่อนด้วย event ก็เลยเรียกว่า event driven นั่นเองนะครับ เพื่อให้เข้าใจอันนี้เป็นคอนเซปต์หลักของ Node.js เลยก็คือว่ามันจะมี event loop ตัวหนึ่งทำงานอยู่บน ซี พี ยู event loop เนี่ยมันจะวนทำงานไปเรื่อยๆดูว่ามี event อะไรใหม่ แล้วก็จะทำงาน event นั้นนะครับ เช่นสมมุติตอนแรกเนี่ยเราสั่ง read file ใช่ไหมครับ ก็จะเกิด event ว่าให้เปิดอ่านไฟล์ อันนี้ผมยกตัวอย่างสมมุตินะจริงๆมันก็จะมี event ใต้ๆนั้นอีก แต่ว่าอันนี้เพื่อความง่าย ก็ event ว่าเปิดอ่านไฟล์ หลังจากนั้นมันก็จะมาทำงานคำสั่ง console dot log ก็คือว่ามี event ว่าให้พิมพ์ other thing ใช่ไหมครับ do other thing มันจะเอา event ต่างๆเนี่ยไปยัดใส่ event queue ไว้ มี queue สำหรับรอนะเป็น queue queue เหมือนคนต่อคิวกัน หลังจากนั้น event loop เนี่ยมันก็จะวนว่าตัวไหนอยู่ที่หัวคิวแค่นี้เขาเปิดอ่านไฟล์อยู่ที่หัวคิว มันก็จะดึงออกมาเปิดอ่านไฟล์ไม่ไปทำงานเปิดอ่านไฟล์ซะ ทีนี้พอเปิดอ่านไฟล์พอเปิดไฟล์เสร็จเนี่ยเรียบร้อยมันเกิดอีเวนต์กลับมาว่า เปิดอ่านไฟล์เสร็จแล้วให้พิมพ์คำว่า data dot toString ก็คือใน callback ของเรานั่นเองก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งมาจากอีเวนต์ใหม่เนี่ยไปต่อคิวใหม่เห็นว่าพอมันไปต่อคิวเนี่ยมันจะมาหลังคำว่าพิมพ์ do other things ใช่ไหมครับ ดังนั้นพอ event loop ถัดไปมันก็เอาที่อยู่ในคิวลำดับแรกออกมาก่อน แล้วก็เอาพิมพ์ do other things ออกมานะครับ เพื่อไปพิมพ์ หลังจากนั้นมันก็ค่อยเอาพิมพ์ data dot toString ออกมาพิมพ์นะครับนั้นก็คือจะเห็นว่ามันก็ทำตามลำดับในคิวนั่นเอง นี่ก็คือกลไกการทำงานของ Node.js ที่ที่ควรรู้ไว้คร่าวๆ โดย Event Loop เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันทำงานอยู่บน Single Thread อ่ามันก็อยู่บนที่ ซี พี ยู เดียวก็วนไปเรื่อยๆนั่นเอง คราวนี้ พอเรารู้การทำงานแล้ว แบบนี้ก็คือเป็นการทำงานแบบ non blocking ก็คือมีอะไร ก็ไม่ต้องบล็อก ก็ออกไปทำอย่างอื่นก่อน ถ้าเกิดใครเกิดอีเวนต์ใหม่ก็ค่อยมาต่อคิวไปเรื่อยๆ ก็สามารถทำอย่างอื่นที่อยู่ในคิวระหว่างนั้นได้นะครับ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปเราจะมาพูดถึงพวกฟังก์ชัน JavaScript ต่างๆ เป็นการทบทวนความรู้เพื่อนำมาใช้กับ Node.js ครับ